สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีโดย ดีแทค นั้นได้ลงนามสินเชื่อเพื่อความยั่งยืนกับธนาคารมิซูโฮแล้ว จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยบริษัท ดีแทค ไตรเน็ต จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัท โทเทิ่ล แอ็คเซ็ส คอมมูนิเคชั่น มหาชน จำกัด หรือ ดีแทค ได้ลงนามสัญญาสินเชื่อระยะยาวอายุ ห้า ปี ที่เชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อม สังคมและธรรมาภิบาลเป็นครั้งแรก โดยมีอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงกับอัตราดอกเบี้ยตลาดซื้อคืนพันธบัตรภาคเอกชน ระยะข้ามคืนระหว่างธนาคาร หรือ Thai Overnight Repurchase Rate กับธนาคารมิซูโฮจำกัด โดยเป็นเงินกู้ระยะยาวที่เชื่อมโยงกับ อี เอส จี โดยมีอัตราดอกเบี้ยอ้างอิง มูลค่า หกพัน ล้านบาท มีการปรับอัตราดอกเบี้ยที่เชื่อมโยงกับคะแนน อี เอส จี ของ ดีแทค ซึ่งเงินกู้นี้ถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการพัฒนาตลาดการเงิน ทั้งในแง่การส่งเสริมการใช้อัตราอ้างอิงทอใหม่ และเครื่องมือทางการเงินที่เชื่อมโยงกับ อี เอส จี ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น โดยนายณกุลเซเการองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มการเงินบริษัท Total Access Communication จำกัดมหาชน หรือ ดีแทค กล่าวว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมลงนามสัญญาสินเชื่อที่เชื่อมโยงกับการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม สังคมและธรรมาภิบาลกับธนาคารมิซูโฮ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจการเงินชั้นนำในประเทศญี่ปุ่น โดยนี่เป็นโอกาสอันดีสำหรับ ดีแทค ในการตอกย้ำความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบต่อสังคมและเดินหน้าบูรณาการแนวคิดด้านความยั่งยืนหรือ อี เอส จี ในการดำเนินงานในมิติต่างๆ ซึ่งเชื่อว่านี่เป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงที่จะสร้างผลกระทบในวงกว้างในสังคมไทย และในอนาคตที่แข็งแกร่งยั่งยืน อีกทั้งมีความยินดีที่ได้ร่วมส่งเสริมอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงใหม่ ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยธนาคารแห่งประเทศไทย และถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการพัฒนาตลาดการเงินไทยโดยคุณอลิสรามหาสันทนะ ผู้ช่วยผู้ว่าการสายตลาดการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ความเห็นว่าธุรกรรมสินเชื่ออ้างอิงอัตราดอกเบี้ยทอ และเชื่อมโยงกับคะแนน อี เอส จี ที่ธนาคารมิซูโฮจำกัด ได้ทำสัญญาร่วมกับบริษัท ดีแทค ไตรเน็ต จำกัด แสดงให้เห็นวิสัยทัศน์ของทั้งสองหน่วยงาน ที่มุ่งเน้นความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล รวมถึงความพร้อมของธนาคารในการทำธุรกรรม อ้างอิงอัตราดอกเบี้ยทอ ขณะเดียวกันยังเอื้อให้ภาคธุรกิจ มีแหล่งเงินทุนเพื่อขับเคลื่อนให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน ด้วยต้นทุนที่ลดลง แบงก์ชาติจึงขอขอบคุณในความร่วมมือที่ได้ส่งเสริมให้มีเครื่องมือระดมทุนที่ตอบโจทย์การพัฒนาประเทศในระยะยาว ทั้งในด้านการสนับสนุนอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงทอ และการสร้างสมดุลด้านเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมและสังคมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ